สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มนคนมนาวันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมปี 68 ครับผมไม่หยุดนะ และที่สำคัญผมมาจับเซตตอนเดียวที่แจ้งเพื่อนๆไว้นะครับว่าที่ผมจะมาแยกเป็นชุดๆไว้ให้ ชุดนี้มีอยู่ 5 คันนะครับ แล้วมีในส่วนของปี 23 และ 24 ราคาจะต่างกันประมาณ 50,000 กว่าบาทหรือ 60,000 ประมาณนี้นะเพื่อนนะ และที่สำคัญครับทุกคันใช้ได้หมดเลย และที่สำคัญกว่านั้นคือ ตู้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นตู้2เมตร30นะด้วยสายตาผมนะเพราะว่าจากพื้นสู่หลังคาเนี่ยคือห่างจากตัวผมเนี่ยเกือบศอกเลยนะครับผมสูง 170 มันน่าจะ2เมตร30 แน่นอน ในส่วนของ 5 คันนี้นะครับผมจัดเซตมาให้เพื่อนๆในเซตแรกนะ ก็ผมแจ้งไปเลยส่วนของราคาเนี่ยเป็นไปตามปี 23 ขายอยู่ 399 399,000 บาท ส่วนปี 24 ขายที่ 459,000 บาท อันนี้คือแจ้งก่อนเลยนะครับ ในส่วนของแต่ละคันน่าใช้ยังไงมาดูกันครับ คันแรกครับเพื่อน 3872 ผมบอกเลยว่ารถสวยทุกคันไม่มีแกะสักคันเลยนะครับนี่ เห็นเพื่อนดู เป็นรถปีใหม่นะ รถแค่ปี 2 ปีเอง เครื่องยนต์นะครับเป็น 1.9 Blue Power 150 ม้า 350 แรงบิด ผมบอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมัน เกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะ เพื่อนๆหลายท่าน รู้สรรพคุณเครื่องตัวนี้ดีอยู่แล้ว ถ้าเป็นเกียร์ 6 สปีดเมื่อไหร่โอ้โห เกียร์ 6 เนี่ยตัวที่ทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ และยางเพื่อนๆชุดใหม่ๆเลยนะครับ ครึ่งนิ้ว นะครับ ใช้ในอีกยาวๆดูเพื่อน ผมบอกเลยว่าสวยทุกคัน ในส่วนของภายในจะเป็นเบาะหนัง สีดำนี่ครับ เป็นเบาะออกแนว Recaro นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของคนขับนะครับ เบาะแยก 60-40 นะครับ ก็คือสามารถ แบ่งนะครับในส่วนของคนขับด้านข้างคนนั่งด้านข้างคนขับนะครับ คนขับก็สามารถแยกได้เลย กุญแจได้มา1ชุดนะเพื่อนนะ อ่ะมาดูคันนี้เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ 117,000 กับ 207 กิโล ภายในแบบนี้นี่เพื่อนดู เกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับ เกียร์ถอยจะเป็นเหมือนรถยุโรปเลยก็คือคันชักขึ้นมานะครับแล้วก็ดันไป ซ้ายสุดก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับ นี่แหละ ว้าวมากนะผมพาไปดูด้านหลัง คันไหนก็ได้เพื่อน เป็นไปตามปีนะครับนี่และที่สำคัญครับเพื่อนเพื่อนดูนะครับล้อเป็นล้อผ่า 225 75 R15 เป็นล้อผ่าแล้วนะครับคำว่าล้อผ่าก็คือสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 2-3 ตันนะครับเพื่อนนะ นี่แหนบลม ให้เรียบร้อย เสริมแหนบมาแล้วเรียบร้อยนะข้างนะจะ เท่าที่ดูสายตาน่าจะข้างละ5หรือ6แผ่นเลยนะครับ ก็คือรับน้ำหนักได้เลยนะเพื่อนนะ สภาพภายนอกสวยทุกคัน และที่สำคัญคือตัวกล่อง ตัวกล่องเนี่ยอลูมิเนียมตู้ทึบตัวนี้2 เมตรกว่าเนี่ยสวยทุกคันครับบางคันก็มี ไม้อัดนะตีข้างให้นะครับเนี่ย กันรอยนะเนี่ยกันรอย หลังคาก็วางของได้ด้วยนะครับ นี่พร้อม liner นะครับตามที่เห็น นะครับ อันนี้ผมดูให้ คันแรกเป็นตัวอย่างกันเพื่อนนะ ภายในมันจะเป็นแบบนี้หมดแล้วก็ใครอยากได้คันไหนแจ้งผมมานะครับ ส่วนยางอะไหล่ก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ สวยงามมากอ่ะ มาดูส่วนเอกสาร ภายใน ถ้าเป็นปี 24 นะครับ ราคาจะเป็น 459,000 อ่ะมาดูเอกสารครับอ่ะคันนี้ปี 24 นะ 24 นะครับกระบะบรรทุกมีหลังคาลวงเล่มให้เรียบร้อยนั่นเพื่อนนะ 1.950 ม้าดีเซลลำดับที่ 1 ใครซื้อไปในราคา 459,000 บาท มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมคือค่าโอนกรรมสิทธิ์นั่นเพื่อนนะแอร์เย็นมากๆนะครับ 2,700 บาทเท่านั้น และที่สำคัญคือไม่มีแวต 7% นั่นแหละอ่ะ คันที่ 2ครับเพื่อนโอ้โหแดดจ้ามากวันนี้ อดใจไม่ไหวผมมาทำการบ้านรอเพื่อนๆก่อนนะครับ คันนี้ 459,000 เหมือนกันนะครับเป็นปี 24 เพื่อนๆคันนี้นะ อ่ะมาดู 4005 ครับ 4005 ผมบอกเลยโครงสร้างดีทุกคันนะครับเนี่ยดูน็อตนะครับ ไม่มีแกะ สักตัวเดียว คานเดิมๆนะครับ เพจเดิมๆเนี่ยรอย QC ยังอยู่นะครับสี QC ใหม่มากเพื่อนๆใหม่มากแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าไอ้ตัว ตู้ทึบเนี่ยนะครับเขายังสภาพดีมากๆเลยนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ ใครกำลังหาอยู่บอกได้เลยยางเหลือๆเลยเพื่อนคันที่2อ่ะมาดูเลขไมล์และภายในกันคันนี้สเปคเป็นตัว B นะคือเป็นตัวมือหมุนนะเพื่อนนะกุญแจได้มา1ชุดเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 132,355 กิโลเมตรตามจริงเลย เกียร์เดินหน้า6 สปีดภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยสภาพดีๆเลยเพื่อนดูนี่ เนี่ยดูสวยมากสติกเกอร์นี่เดี๋ยวถ้ารับถ้าเอาไปก็ เอาออกให้นะเนี่ยยางเหลือๆเลยเพื่อยางใหม่มาก Bridgestone นะคันนี้ Bridgestone โอ้โห บางคันก็เป็นมิชลินบางคันก็เป็น Bridgestone นะยางเหลือๆนี่เพื่อนๆดู โอ้ยหาแบบนี้เพื่อนเอาไปใช้งานผมบอกเลย ยาวๆไม่ต้องอะไรเยอะเลยเฉพาะค่าตู้นี่ก็หลายตังค์แล้วเพื่อนเฉพาะตัวแต่งนี่เกือบแสนแล้วล่ะ นะครับเพราะตู้ตัวนี้น่าจะทำอยู่ประมาณ น่าจะ 4-5 หมื่นนะครับ รวมล้อผ่าอีก 20,000 กว่าบาทแหนบอีก10,000 กว่าบาทโอ้ปาไป 7-8 หมื่นนะครับ คุ้มๆ liner มีทุกคันนะ ให้ดู ผมล็อกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ เนี่ยตัวล็อกใช้ได้ทุกอันเพื่อนดูนี่ นะครับไฟเฟยใช้ได้ทุกดวง ยางอะไรอยู่ครบ สวยๆเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็ ผมบอกเลยเพื่อนๆแต่งไปก็เกือบ 7-8 แสนแล้วครับ อ่ะมาดูคันนี้อ่ะปี 24 ครับราคา 459,000 นะครับ นี่ 1.9 Blue Power 150 ม้าดีเซลอันดับที่ 1 คันที่2ก็สวยเพื่อน นี่สภาพ โอ้งามนะครับ งามเลย ไปคันที่ 3 กันเลยเพื่อน คันที่ 3 สวยทุกคันนะผมบอกเลยว่าสวยทุกคันซื้อคันไหนได้ซื้อคันนี้ราคา 399,000 บาทแสดงว่าคันนี้เป็นปี 23 นะครับ ไม่เกี่ยวกับเลขไมล์แล้วนะครับคือเกี่ยวกับปีแล้วนะครับ เซตนี้นะ นี่ ไม่มีแกะเลยเครื่องยนต์แบบเพื่อนดู ดูหางเกียร์หัวเกียร์ปิ้งเลยโบ VS เทอร์โบไฟฟ้า นะครับ เทอร์โบนี่เป็นของเยอรมันนะครับเพราะว่าหลายๆค่ายใช้กันนิสสันก็ใช้นะครับ อ่ะมาดู ยาง คันนี้ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ Bridgestone มาดูภายในและเลขไมล์กันคันนี้ อ่ะกุญแจได้มา1ชุดครับเหมือนกันเลย เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กับ 854 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนดูเกียร์เดินหน้า6 สปีดภายในสวยๆแบบนี้ เบาะดูดีทุกคันเพื่อนไม่มีย่นไม่มีขาดนะครับ เนี่ยดูเนี่ยไอตัวโครงหลังคาที่เป็นตัวรับน้ำหนักที่เป็นยืดออกมาตรงหมวกเนี่ย รับน้ำหนักได้เลยนะครับเพื่อนนะเป็น100 โลได้เลยนะ นี่ดู ล้อผ่าครับใช้ดีครึ่งนึงยาวๆ แหนบเสริมเรียบร้อยลงเล่มไม่ต้องห่วง ที่สำคัญคือตัวสภาพของตัวตู้ทึบเนี่ยมันสมบูรณ์มากกันเพื่อนแล้วทุกคันมี กันชนท้ายให้ทุกคันเลยนะครับ มาดูภายในกันคันนี้ นี่ครับ คันนี้ไม่มี ไม้อัดปิดข้างให้นะเพื่อนคันนี้เป็น standard เลย นะครับ ดูเอานะครับชอบคันไหนแจ้งผมมาเพราะว่า พร้อมขาย ไม่กี่วันนี้แน่นอนนะก็ ดูเอาว่า เราจะเอาคันไหนไปใช้ ยางอะไร ครบครับ เนี่ยสวยๆเลยเพื่อน มาดู เอกสาร โอ้ร้อนมากตอนนี้ ปี23ครับนะถ้าปี23ก็แสดงว่า399นะ399,000 บาท ก็จะลงเล่มให้เลยกระบะบรรทุกมีหลังคาปิดท้ายด้านข้างนะครับก็คือถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อนๆสามารถนำไปใช้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ราคานี้คันนี้399ปี23คันที่4เพื่อน เพื่อนดูแต่ละคันนะครับสภาพนี่ เอาง่ายๆว่าไม่ต้องเก็บงานสีเลยนะครับเพราะว่าเป็นราคาแคมเปญราคานี้คือราคาที่ล้างขัดเคลือบสีส่งมอบให้เพื่อนเลยนะครับ นี่ดูน็อตเดิมๆครับ เนี่ย สวยงามมากเพื่อนดูเครื่องแบบใหม่มากครับ เสียงเครื่องนี่เดินนิ่งๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ ทุกคันเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด อ่ะไปดู ยางหน้าคันนี้ครึ่งหนึ่งครับใช้ไปแล้ว ใช้ต่อได้อีกบิดโตนบิดโตน อ่ะมาดูภายในเลขไมล์กัน คันนี้กุญแจได้มา1ชุดเช่นกันครับเพื่อนๆแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 132,237 กิโลเมตรที่ใช้ไฟครับ เกียร์เดินหน้า6 สปีดสวยๆเบาะสวยๆเบาะหนัง โอ้ไม่มีขาดไม่มีย่นจริงครับ เนื่องด้วยรถใช้งานน้อยเพื่อน นะครับ เพื่อนดูอันนี้คือเขาเช่าแค่2 ปีนะ2 ปีกับปีเดียวคอหมดแล้วละแต่อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าเซตนี้อาจจะถูก ย้อนกลับไปใช้เช่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ผมรีบมาทำการบ้านเพื่อนก่อนเผื่อเพื่อน เขาอนุญาตให้ขายอย่างเงี้ย ก็จะได้ booking ทันก็คือจะได้จองให้ทันนะเพื่อนนะคันนี้มีฝา แผ่นนะครับไม้อัดกันรอยนะครับ เอาง่ายคือกันตัวอลูมิเนียมเป็นรอยนั่นแหละนะครับก็คันนี้มีลายเนื้อพร้อมนะครับ ยางอะไหล่พร้อมนะครับ นี่แหละผมเรียวๆกับเพื่อนๆให้เห็นเลยนะครับก็ ไว้ใจหนุ่มโนนคงไม่นานรับรองว่าได้ของดีๆกลับบ้านไปใช้ยาวๆแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่มาดูเอกสารคันนี้ โอ้ภายในใหม่มาก คันนี้ปี24 24ก็แสดงว่า 459,000 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ 1.9 Blue Power 150 ม้าดีเซลอันดับที่ 1เบาะสวยมากนะครับนี่ ภายในยังดูดีอยู่เลยนะครับผมบอกเลยว่า cleaning ออกมานี่สวยกริบเลย นะครับก็ฝากเลขคันที่ 4 คันสุดท้ายคันที่ 5 เพื่อนๆมาดู คันที่ 5 นี่ สวยๆคันที่5ทะเบียน2320นะครับ อ่ะ นี่เดิมๆ โอ้โหเครื่องแบบใหม่มากกันเพื่อน นี่กริบๆเลยนะครับ รอย QC เพจพลาสติกหุ้มเพจยังอยู่เลยเพื่อนเอ้ย จะไปซื้อแพงทำไมล่ะครับซื้อที่นี่เลยซื้อที่หนุ่มหน้ามนคนมะนานี่แหละครับนี่โยยางเหลือๆยาวๆเลยคันนี้ อ่ะมาดูภายในกัน โอ้โหเบาะสวยงามทุกคันครับเพื่อนดู กุญแจมี1ชุดเหมือนกันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 101,000 กับ881น้อยสุดมั้งอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ เกียร์เดินหน้า6 สปีดนะเพื่อน ภายในสวยกริบ นี่ดู ตัวตู้นี่แบบดูดีมากเลยครับ ไม่ได้เบียดไม่อะไรมาเลยโอ้โหยางคันนี้เหลือๆเลยเพื่อนดู เป็น225 75 R15 คันนี้เป็น ค่ายมิชลินครับ อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วมิชลินเขาเอาไว้บรรทุก 2-3 ตันนี่อัดเข้าไปได้เลยนะครับ มาดูภายในกันคันนี้ คันนี้ไม่มีแผ่นอัดนะเพื่อนนะ นี่ครับแต่มี liner ให้ทุกคันนะครับ นี่แต่สวยมากนะครับไม่มีร่องรอยแบบ ที่กระแทกรุนแรงให้เห็น นะครับแสดงว่า หน่วยงานนี้ดูแลรักษาตัวรถดีมากนะครับก็ เป็นผลดีต่อเราเราซื้อต่อไปแล้วก็ใช้ งานได้ยาวๆนี่กันชนสวยๆทุกคัน ยางอะไหล่อยู่ครบ โอ้โหเพื่อนมาเลยคันไหนก็ได้ นะครับนี่ อ่ะดูเอกสารอ่ะปี23ปี23ก็399ครับนี่ลงเล่มเรียบร้อย 1.9 Blue Power 110 ม้าลำดับที่ 1 นะครับก็เป็นอีก1เซตนะเพื่อนนะที่ ผมพยายามหยิบยกรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้เอาไปเลือกใช้งานกันในส่วนของ เจ้ากระบะตอนเดียวตู้ทึบที่มี ยอดขายและจำหน่ายมากที่สุดในประเทศไทยคือ isuzu นี่แหละครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆและที่สำคัญคือสเปคที่เพื่อนๆเห็นคุ้มค่าราคาแน่นอนในส่วนของเซตนี้ เพื่อนๆสนใจคันไหนนะครับแจ้งผมมาโทรมาหรือ ID Line ก็อยู่ด้านหน้า จอที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับก็ทัก LINE ID มาหรือโทรมาก็ได้ว่าอยากได้คันไหนใครสนใจรุ่นนี้นะครับสเปคนี้ รีบโทรมาเดี๋ยวของหมดไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ